โครเชต์บายสาวแอมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านจ้ะ ใบไม้สวยๆค่ะเพื่อนๆจ๋า สาวแอมจะพาเพื่อนๆถักใบไม้นะคะ อันนี้สาวแอมเออ ดูจากคลิปเออพี่กุลโครเชต์นะคะเพื่อนๆจ๋าเออสาวแอมก็ <laughs> ขออนุญาตลงสอนเนาะ อันนี้นะคะเข็มที่ใช้ หนึ่งจุดห้าศูนย์ มิลนะคะเออไหมก็จะเป็น อันไหนก็ได้นะคะเส้นยี่สิบเนาะอันนี้สาวแอมใช้เออซอฟทัชนะคะเพื่อนๆจ้ะ เออเรามาดูวิธีการถักกันเลยจ้า อันนี้นะเพื่อนๆขึ้นต้นด้วยโซ่ยี่สิบนะคะเพื่อนๆจ้า โซ่ยี่สิบเนาะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ นี่ยี่สิบนะ เอามือกดไว้นะคะ เอามือกดไว้ ขึ้นไปอีกห้าหนึ่ง สอง สามสี่ ห้าอย่างนี้นะคะ พันหัวเข็มสามครั้งนะคะ จิ้มลงตรงที่มือเรากดไว้นี่นะ จากนั้นปลดทีละสองห่วงค่ะ อย่างนี้ โซ่สอง พันหัวเข็มสามครั้งนะคะ ลงมาตรงนี้นะคะมันจะมีช่องอยู่ตรงนี้ นี่นะแทงเข้าไปปลดทีละสองห่วง โซ่สอง พันหัวเข็มสามครั้ง แทงเข้าไปตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันจะมี ปลด เราจะทำทั้งหมดหกครั้งนะคะ พันหัวเข็มสามครั้ง ตรงนี้นะคะ ปลด โซ่สอง พันหัวเข็มสามครั้ง แทงลงตรงนี้ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้ได้หกแล้วนะคะจากนั้นเราจะทำเลี้ยวลงมานะคะทีนี้นะ โซ่สอง มาฝั่งนี้พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ จิ้มลงตรงนี้ นี่กล้องทำไมมันเป็นแบบนี้ นี่นะคะ โซ่สองพันหัวเข็มสองครั้ง จิ้มลงตรงนี้นะคะอันนี้เห็นไหมแทงลง กั้นด้วยโซ่สองพันหัวเข็มสองครั้ง ลงในนี้ โซ่สอง พันหัวเข็มลงในช่องนี้ โซ่สี่หนึ่งสองสามสี่ อย่างนี้นะคะ แล้วนี้ แทง อย่างนี้นะคะ จากนั้นตรงนี้เราทำ x ห้าครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงในช่องนี้ สามนะ ช่องนี้ก็สาม ช่องนี้ก็สาม ช่องละสามนะคะ อันนี้เรามาถึงตรงกลางนี้นะคะ ตรงกลางนี้ เราลงตรงนี้นะตรงหัวมันนี่ โอ้ยกล้องสาวแอมทำไมมันมีปัญหามัน มันในนี้เนาะ เดี๋ยวต้องไปล้างเครื่องอีกแล้วนี่ โซ่สอง จิ้มลงหลักเดิมนะคะตรงหัวหลักนี้นะ จากนั้นเราก็ลงตรงนี้สามครั้ง ลงช่องละสาม ตรงอันนี้สุดท้ายนี่เราลงไปห้าครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันนี้นะคะเราก็มาเชื่อมต่อกันตรงนี้ นี่นะคะก็จะได้หนึ่งใบนะคะอันนี้ เราจะไล่ตรงนี้นะคะ นี่ เลื่อนมาสามเนาะ แทง หนึ่ง สอง สาม อันนี้นะคะ อันนี้คือได้ใบที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆจ๋า เรามาตามกันนะคะใบที่สองที่สามนะคะเพื่อนๆจ๋าคลิปหน้านะ